Spin me right round, baby, right round, when the go to เจ้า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 มีจะเป็นยังไงยังไงยังไง ยิกเลย เซอร์อุ้ย พอเหอะ
ก็
สวัสดีนะครับเราอยู่ใน
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
map SkyBlock นะคะตอนนี้เรากำลังขังโจรผู้ไร้ค่าอยู่นะครับโอ้โหจะไปหิมะใส่เอ้ยไม่วัน <laughs> ถ้ามีประตูเป็นโล่ โอ้ยเจอเจอ เยี่ยเจอดาบไม้หน่อยดาบไม้มาหาไปก่อนแตกเลย อู้อู้อู้
เอ้ยเอ้ย
<laughs> แหลก
อ้าวมอนหายไปไหนหมดแล้วอ่ะ
ไม่เห็น
เฮ้ยมอนหายเว้ย เฮ้ยมอนอยู่ไหนจะเอามอน เดี๋ยวไม่ใช่พอถึงมอนแล้ว
มอนสเตอร์
มอนเสือกปรากฏขึ้นมาเฮ้ยไม่มีมอนจริงนะเนี่ยพระเจ้า
ก็มันหายไปแล้วนี่
โอ้โหน่าแปลกใจจริง่
นี double shot double headshot นี่เนี่ยเอาน้ำแข็ง
เฮ้ยไปตกปลาดีกว่าตกปลาจะไปตกปลาโอ้
หลกปลา หลกปลาหาตืดเท่าไหร่
ตกปลา
เออเดี๋ยวทำบอบอตก
ทำบ่อน้ำใหญ่ๆให้หน่อย
เออเออได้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 จัดให้หนู
ฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่ง
อยู่ริมตาลิ่ง ดึงดึงดึง
แอะ
ต่อดิเอ้ย
แปลกใจฉันจริงโอ้ย
มา <laughs> อะไรล่ะ
ปลาแม่งไม่กินเหยื่อสัตว์
<laughs> ยังท้องแข็งเลย โอ้
เฮ้ยไอ้สัตว์ซิมสุด สัตว์
ดวก
โอ้ต้นไม้ขึ้นแล้วอ่ะต้องหาทางขึ้นให้ด้วย เวลาโดดมันมีทิศก็คือโดดแล้วแม่งกดชิปหรือเปล่าโอ้ยเนี่ย
เกี่ยวไหม
โอ้โอ้
นี่ ขุดแร่เอ้ยขุดหินแป๊บ ขุดแร่ นี่นี่ moonwalk moonwalk นี่ปั่นไว้
โอ้ยเฮีย
ไหลพิ้วไหลพิ้ว
กูจะตกปลา ไหนเอาของมาคราฟที่ตกปลาดิคราฟไงแล้ววะอ๋อนึกได้แล้ว
อืมมาเรามาทำ
โอเคเยี่ยม
ทำบ่อน้ำชั้นเยี่ยมชั้นเยี่ยม
อ่า มาให้หมดเลยมาให้หมด เยี่ยม เอาเฮียแหลก
เอาไงล่ะ ไปขุดหินก่อน
เฮ้ยนัทเมื่อไหร่จะคืนตังค์ไส้กรอกวะ
เอาลาวเดี๋ยวลาวตั้งแต่ว่าเช้าแล้วนี่ น่ะไงล่ะ
เรื่องว่าจะเก็บตังค์ซื้อโทรศัพท์ไม่ไม่ได้สักที
ไง โอ้ ซื้อรุ่นอะไรรุ่นอะไร รุ่นอะไรบอกมันจี้
เอ็กซ์โฟร์
ฮะ โอ้รู้สึกว่ารุ่นอะไรนะ
ไม่ได้เหรอโฆษณาให้เขา
บอกรุ่นมาไม่ได้จะโฆษณา quickly
เอ็กซ์โฟร์
Nexus โฟร์ Nexus โฟร์ โอเค Nexus Nexus โฟร์ โอเค Siglector ไม่ใช่ มา
แหลกพอง กูจะตกปลาอะไรเนี่ย
ว่า <laughs> กุดอินก่อนดิโอ้ ไม่สงสารเลยคนที่เขาจะสร้าง
โหบอกอย่างแรกกันนั่งตกปลา
ตกปลาตรงนั้นทำไม
บ่อเล็กนิดเดียวนั่งตกปลามันจะอ่อนละไม่ตกก่อน
ทำตกเดี๋ยวทำที่ตกปลาให้แป๊บ
ไม่ตกละ เก็บก่อน
นี่เราทำบ่อใหญ่ๆตรงนี้เลยโอเค เอ่อ
บ่อยางใหญ่อะ
เอาล่ะ
โอ้โอ้ตัวนี้เข้าได้เอ้ยตก ดวก โอ้ย โอ้ยโอ้ย อ่า
เออหาอะไรครับ
ไอไอสองคนนั้นมันหายไปไหนวะไอคิงกับเจเนี่ย
เออหา อ๋อไหลไป
แม่งไม่อยู่ทำงานหากินเลย
สงสัยไปแฟบกันอยู่
อ๋อสเลดของใคร
<laughs> ตกมุกกูด้วยเว้ย โอ้โหใหญ่มาก ใหญ่เกินไปไม้ก็ไม่ชอบหรือเปล่าวะ
อะไรใหญ่อะ อะไรใหญ่เอ้ยอะไรเนี่ยโอ้โหนี่ทางไปนี่นะ
อ่ะกดติ โอ้โอ้โอ้
โอ้อย่างนี้ต้องจัดซะหน่อยละ ตึ๊ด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  โอ้ยไม่มีไม้อยู่นะเว้ยอย่า อุตส่าห์ขุดมา โอ้ จันไร อุตส่าห์โดดไปเก็บหายหมดเลยไม้กู ไหนไหนจะไหนไหนไหนพวกก่อปัญหาและเรื่องทั้งหมด หายเอ้ย มาเคลียร์เนี่ยเลยเนี่ยเนี่ย ไหนวะมันอยู่ไหนวะขุดหินอยู่เฮ้ย
รู้ได้ไงวะ
โอ้โหเสียงปุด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 อย่างนี้ไม่รู้ก็ ถ้าจะแย่ ถึงจะแหลกก็เหอะแต่ยังได้สัมผัสได้ถึงการขุดที่แบบ รุนแรง
ขุดเหลืออะไรครับ โอ้โหโอ้ โอ้
อะไรหนีทำไมไม่ใช่ทำอะไรแล้วหมามันเห่าทำไมถาม เฮ้ยใครกรีดใครกรีดใครกรีดใครใครโดนใครโดนใครใครใส่ใคร
เฮ้ย กวนตีนอยู่กับมันแล้วกวนตีน
ตังไส้กรอกไม่คืนไม่ต้องมาพูดเลย
โอ้โห
จะไฟไหมนะพรุ่งนี้
อืมค่าค่าชีตใบค่าชีตใบเองยังไม่คืนฉันเร็ว
มือต่อ หมัดกับต่อหมัดเลยจัดแม่หมัดต่อหมัดอ่ะ
เอาเว้ย
จัดแม่
เอาต่อเลย
แบบกันไข่กับผ้าไหมอ่ะ
เอาได้ได้
เออ กันไกลไข่ผ้าไหม
เป็นไก่ไก่เบอร์ไม่ยกนำใบหนึ่งวันห้าสิบเอ่ยลองยังไงแล้ววะ เออมา
มันเป็นพิธีที่แบบว่าใช้ตัดสินทุกอย่างของกลุ่ม Adventure Gamer นะครับแบบว่าเป็นมาตรการสุดท้ายที่รุนแรง
เอาไหมเอาไหมเอา ไหมเอาไหมเอา ไหมอ่ะไหมอ่ะ
มากๆในการใครกับผ้าไหม
มามาแข่งกันมาแข่งกัน
เอ้ย แหลกชิบหายเลย
มาแข่งกัน มาแข่งบอกว่ามาแข่งกัน
อะไร
หนึ่งสองสามกันไกลไข่ว่าไปไข่ว่าไปไข่หนึ่งใบสองบาทห้าสิบ
มามามา กันไกลไขผ้าไหม ไก่หนึ่งใบสองบาทห้าสิบ
ห้าสิบสองหนึ่งใบไข่ว่าไข่ไข่ว่าไหมไข่ไก่
ห้าสิบสองบาทหนึ่งใบไขผ้าไหม ไก่เอ้ยชนะโอ้ย
ชนะโว้ย เอ้ยชนะมีสิทธิ์ตีหนึ่งรอบ งอนงอนงอน
ใครชนะเมื่อกี้มาเคลียร์เลยตังไส้กรอกไม่คืนอย่ามาพูด เห็นเงานะเห็นเงานะ เห็นเงานะ อย่าอย่าเชียว
โคตรแหลกเออตายแล้ว เสร็จโจร
จะตายหองแล้วเนี่ยผมตายหองแล้ว
แหลกกันดิแหลก
ยิ่งแหลกๆอยู่ยังจะตีอีก
โอ้ยอยู่ตรงนี้ตกใจวันวันที่เรามาผม
จัดแม่งสปอนตรงนี้นะเว้ยอย่าเชียว
โอ้ย เออจะทำที่ตกปลา โอ้ตีแค่นี้ทำเป็นงอนไหล ไหลวะ
กินไก่ข้าวไหมกันไหมถ้างั้นนะไก่ข้าวไหมดิ
เอาเอาเจอกันโรงเรียนเจอกันเย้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 
โอ้ เออเจอกัน
เจอปืนเดี๋ยวเจอปืน
เจอปืนปืนใหญ่ป่ะ
ปืน
เฮ้ย
รถถังดีกว่ารถถัง <laughs> รถถัง
มาเธอปืนฉีดน้ำที่มีอยู่สักคนน่ะผู้ชายอันนั้นน่ะ
เออ มันคือรถถัง จงจำไว้
อ่ะ
ที่การจำว่ามันต้องพูด อู้
โอ้ยนี่มันบ่อน้ำ
ไม่ บ่อน้ำ เหรอ
อ่าตก
บ่อน้ำบ้าอะไรไปช่วยขุดหินหน่อยดิ
เอาเอาเอาอยู่นี่เองเหรอ
อู้ไม่
โอ้ต่อยแม่งเลย
เกือบตาย อีเวนนี่
อ่าถึงงานสวัสดิภาพเย
เกือ้บตาย
เป็นไง professional
ยังไม่ตายเว้ยนี่ mission mister miss master professional สู้ได้เหรอ
โอ้เห็นชื่ออยู่ไกลๆมาขึ้นมาดิเตรียมมือแล้วเนี่ย
เวท หยุดดีกว่า ไม่ไม่กล้าขึ้นหน่วยเว้ยไอ้เหี้ย
มาดิ อย่าอย่ากบน้ำเลยกบน้ำนี่แหละคราวนี้
เฮ้ยอย่าอย่า อย่าเพิ่งเอ้ยไหมจะสร้างบ่อน้ำให้เอาดีๆไหม
เนี่ยเนี่ย
โอ้ยกวนตีนแน่เลย
ว้า
<laughs> นี่ไม่ถูก แอปเปิล
ไม่ได้แอปเปิล
โด
ดู
หยกค่ะนะคะ
อ๋อใครได้วะ
ก็ได้นี่ไงถือได้อยู่
เฮ้ย โอ้คนมันแหลกอะคนมันแหลกอะโอ้ย
ยำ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 
sapling sapling แดกแดกแดก sapling อ่า
มาช่วยหน่อยจีไปเอา
เปิดเซิร์ฟไงแหลกชิบหายเลยนะบอกแล้วเปิด no ไอ
เอาหิน
พี อยู่
ไม่เอาไอ้คนอื่นมาไม่เอาไม่เอา มา ได้
no ไอ พี no ไอ พี รู้จัก no ไอ พี ไหมก็เปิด whitelist ไว้ดิ whitelist อะ whitelist รู้จัก
เองอะโหลดอะไรป่ะ
whitelist เปล่า
เองโหลดอะไรป่ะเนี่ย
ไม่ได้โหลด
แหละ
ไม่ได้โหลด
เออจะว่าไปลินทำไวลิสไอ้ไม้
เออแค่ติดตั้งฮอนเฉย
<laughs> ไอ้สัตว์นี่ โอ้โห ตั้งฮอนเหรอ ตายไหมวะโอ้ไม่
ติดตั้งไม่ได้ไม่ได้โหลดแล้วติดตั้งอยู่ไม่ได้โหลดโอ้
ติดตั้งก็ทำให้คอมเธอช้าไง ตั้งก็ทำให้คอมเธอช้าไง
โหลด โหลดกับติดตั้งเหมือนกันนี่มันเป็นกับเน็ตวันนี้เน็ตมันหลุดบ่อยตอนเล่น เอ วี เอ ก็หลุดเหมือนกันแหละรู้เปล่าระหว่างที่เล่นน่ะแต่แค่ไม่แสดงออกแค่นั้นเอง
อะไรต้นออฟต้องเรียกให้ถูกเว้ยอะไรต้นออฟวิลลี่อาร์ม
อะไรที่อ๋อเมอรี่อ่อม
อะไรต้นออฟวิลลี่
สำเนียงแม่งไม่เป๊ะเลย
ไอ้เหี้ย
อ๋อเฮ้ย กูจะขุดหิมะนี่มีมีมี
ไม่ตกอ่ะ
มีมีมีเขาเรียกว่าอะไรวะช่างแม่ง เฮ้ย creeper creeper เกิดตรงบ่อน้ำระวัง
แฟบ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  แฟบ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  แฟบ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 
creeper เกิดที่บ่อน้ำ creeper เกิดที่บ่อน้ำมันกำลังจะมามันกำลังจะมาไม่
สู้สู้ สู้ อย่ามาหาฉัน
โอ้เสือ sapling นี่กูสู้ไหนเจ้าตัวไหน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 กูหาแม่งเลย
เจอแล้วเดี๋ยวเขาบอกเองเขาบอกเอง
creeper อยู่นิ่งๆไว้ก่อนนะ มาเดี๋ยวช่วยบวก เดี๋ยวอ้อมก่อนอ้อมฝั่งนู้นมาบวกโอเค
ตายแล้วมันตายแล้ว
โอเค
เฮ้ย
อ้าว
มันตายแล้ว อะไรเงียบไหมวะ ฮัลโหล หลุดอ่ะ เฮ้ย ไปไปมาลืมเปิดไมค์ทุย <coughs> ไอ้ไม้ เฮ้ย <laughs> ตกใจหมด ไอ้ไม้ ไปขี้มั้ง อ่ะออกใช้เลยฮัลโหล แป๊บหนึ่ง ฮัลโหลไม้จอง ทำไมไม่อ้าวออกไปแล้ว เอสงสัยคุณไม้มีปัญหานะฮะ อืมขุดหินครับรอมิสเตอร์ไม้เจได้ พี่หืนจัด เฮ้ย โอเค เราพูดถึงเรื่อง Minecraft ผมว่าเป็นเกม ทรี ดี ที่สุดยอดนะครับ เป็นเกมรูปแบบสามมิติหรือเปล่า ไม่หรอก เป็นมุมมองสามมิติ เออ นะฮะ ผมว่าเป็นเกมที่ใช้ได้ทีเดียว Minecraft ก็เป็นเกมคิดว่า โอ้ เป็นแค่บล็อกตีอะไรพวกนี้ แต่ว่าผมว่าเกม Minecraft ไม่ธรรมดานะฮะ เป็นเกมที่ไม่ธรรมดาที่ผมเคยเจอมาหนึ่งเกมแล้วกัน นั่น เฮ้อ โอม มองมามา อ๋อ จอดเต็ม ไม่ยอมให้บ้านฉันระเบิดหรอก ตกไปซะ เย่ โอเค เฮ้อ เออ เดี๋ยวนี้เจอ creeper บ่อย creeper creeper โอ้ เยส มีกระสุน ฟาร์มาคอน ยิง เย้ headshot ไม่ใช่ อืม เดี๋ยวนะ เมื่อกี้ เราต้องการไม้ ไอ้หิน ติ๊กไม่พอ เอาไม้มา โอ้ ทำอะไรบางพลางแล้วมันลืมทุกอย่างเลยนะฮะ ทำไมมันเงียบจังวะ อืม ไม้แปลกๆ สงสัยไม้คงมีธุระไปขี้อะไรอย่างเงี้ย เออ มาทำงานดีกว่า เราทำตกปลาให้ไม้นะครับ
หากเรากำลังสบายจึงตบมือพลัน
พ่อกว่าจะมา โอ้ ไปไหนมา
หลุดเน็ตกากสากกระเบือ
ทำไมอ่ะ
หลุดหลุด หลุดแบบหลุดเลยอ่ะแบบหลุดเลยอ่ะหลุดหลุดหลุดแบบหลุดอ่ะ
หลุดเลหลุดเลหลุดเล ใช่ไหม หลุดเล
เลยพอ
เอ้า เลไหมล่ะ เลย เลยเลป่ะ
เออช่างเลยเหอะ
ช่างเลดิ
แป๊บนึงฮามาชิกำลังอันนั้น
ฮามัช
กำลัง อ่าฮามาชิติดแล้ว
headshot เย
รี้เฟรชโอ้คราวนี้สัญญาณเต็มไม่น่าเชื่อ โอ้โหหายแหลกแล้วกู
ว่าจะไม่ทักโอ้ย <laughs> เป็นวายแหลกแล้วมันเถื่อนใช่ไหม
อ่ะตายแหลกแล้วว้าว
ร็อกเคย
เอาเฮียขึ้นอะไรขึ้นวะเอาหาฮอ้นเสร็จฮอนเสร็จแล้วช่างแม่งมัน
โอ เออเดี๋ยวบวกคนไหมล่ะเอ้ย
นะอ่ะ อ่ะไม่บวกขี้เกียจ
เฮ้ยคิงมาลุมคิงอย่าลืม
ช่างคีกเนี่ย
อ้าว
เจ็ดแม่
รออยู่นานแล้วเจ็ด อะไรเงี้ย
นี่น่าจะมีเรื่องเล่าเว้ยคราวก่อนที่กูเล่น
ฮะ
Minecraft อ่ะใช่ไหม
เออ เออ
เออ น่ากลัว
อืม
ตอนนั้นกูมาจากบ้านใช่ไหมก็ไม่มีอะไรหรอก
อ่าฮะ อ่าฮะ
เออไม่มีอะไรนะ
เออ
พอกูเงยหน้าขึ้นอ่ะ เจ็ดแม่เกิดอะไรขึ้นรู้เปล่ากูเห็นท้องฟ้า
อะไร
กูเห็นท้องฟ้า โอ้โห
โอ้ยสัตว์
สะดุ้งอ่ะ
คุณตีที่ไม่เห็นท้องฟ้าสะดุ้ง โอ้แสดงว่า
มีเมฆด้วยนะมึงแม่งไม่ธรรมดาเลย
แสดงว่าฟ้ามันท้อง
นะ
คนที่ชื่อฟ้ามันท้อง
แค่กินเยอะมึงอย่าคิดอะไรมาก เจอโจทย์
เฮ้ยซอมบี้
แม่งบ้านแล้วว่าไม่มีเตียง เป็นซอมบี้มาบวกเอง
เอาอย่าแมงมุมมาครับดิ อะไรมึง
กูบวกกูจะบวกกูหายแล้วกูอยากบวกกูหายแล้วกูอยากบวก
โอ้ ยอย่าบอกดิ เกือบตายคุย โอ้ยแย่ เอ็งเถื่อนจริงๆบอกแล้วคนไทยแหลกเมื่อไหร่ มันเถื่อนจริงครับโอ้โหแต่เดี๋ยว เรามีการตะเวนรอบเซิร์ฟดีป่ะอ่าเล่นเซิร์ฟคนอื่นไงเงี้ย
เฮ้ยเกลตันมากูอยากบวกเออ
แล้วแต่
เออเอาชิบหายตกโอ้ได้กระดูกเลย มันตกกูไม่ได้ตกเข้าใจไหม
รู้รู้
เสียดายของดอกแค่นั้นเอง โอ้
<laughs> นึกว่ามันตก โอเคช่วยขุด
ที่ตกปลามันลึกกว่านี้ก็ได้นะกูขอเหอะลึกกว่านี้ก็ดีนะ
โอลี
เวลาลึกๆอ่ะโอกาสได้ปลามันเยอะกว่าเว้ย
เออเออเออเดี๋ยวทำให้ก็ได้เอาแค่นี้ไปก่อน
เฮ้ยเกือบตกกดชิปแม่ง อ่าให้กดชิปแค่นั้นก็พอ อือก็ต้องปล่อยชิปแม่งเลย
เอา
ตกเลย
นั่น
โอ้โหคิดว่าไม่น่าจะตกตกเฉยเลย
ลาโลก ลาโลก
หายแรงแล้วแม่งรู้สึกดีมากเลยบอกว่าโอ้โหฟินเนลลี่
ลาโลก ฟินาเล่ เลเลเล่
เฮ้ย
อะไร
โอ้ตกมาในสปริงกูก็ เฮ้ยลืมไปมอมมีบอลมีมอนเกิดก็ต้องบวกแล้วอยู่ไม่ได้จะเช้าแล้วรีบเร็วเลยรีบเลยเลยไอ้ไม้ไอ้ไม้มึงรีบเลยสัก
น่ะเรามาเรามาดูฮีเรามาดูฮีโร่ผู้ผู้ช่วยพิทักษ์กันนะฮะนะเราด้วยด้วยเจ้านี่นะฮะ
หินอยู่ไหนวะหินอยู่ไหนวะหินอยู่ไหน หินไม่ หาหินไม่เจอกูใช้ไม้แหละดาบไม้โคตรเมพเลยรู้เปล่า ใครเคลียร์ทีมหมดบอกกูมา ใครเคลียร์ทีมบอกกู ก็มีคนเดียวโอ้โหถามทำไมดวก ไอ้ไม้บึกบ้าไปแล้ว เอนเดอร์แมวอุ้ยอย่ามองตามัน creeper อย่าอย่าบวกมัน จะบวกก็อยู่ไม่ได้ดิดวก อ่าไม่ตายไม่ตาย ใครมาขายข้าวโพดครับ ไอ้เกียวตันมันก็ยิงจังนะถามเถอะโอ้
แมป
เอ้ยมึงยิงพร้อมกันเหรอสามัคคีอ่ะมึงมึงโอ้โหไม่
ฉัน
double shot ดูไม่ไหวแล้วเออ เฮ้ยปิดประตูดิเออเยี่ยมก็รอฟื้นเลือดก่อนนับหนึ่งนะอย่าอย่าให้กูฟื้นเลือดนะมึง
จากที่เห็นความอ่อนหัดของคุณมาให้เจนะฮะเรามาดูความแข็งแกร่งของผมกันบ้าง นี่แอปเปิล
อ๋อ พ่อมึง
<laughs>
เฮ้ยเช้าเช้าไอสัตว์เช้า อ่ะเป็นไงเป็นไงกูเคลียร์แบบ professional อ่ะ
มาดูความแข็งแกร่งของผมบ้าง
โอ้โหฮิโกใช้ดาบหินกากสลัดเลย
เออเรากากไหมวะ ยังไงก็ดีกว่านะเว้ย
อ้าวเอา Enderman มึงมึงตีโหดไปแล้ว Enderman กูต้องทวงแค้นให้ได้
โอเคอ่าความแข็งแกร่งข้าขั้นเหนือกว่าเจ้า
ไอ้ Enderman ออกมากูจะเอาของ
<coughs>
Enderman กูเป็นมิตรกับมึงนะกูเป็นมิตรกับมึงกูจะมองตามมึง
เป็นมองตามมันเลย
มองแล้วเนี่ยเอาเอาเอาเฮียหายเลย
เพื่อนด้านหลังเลยอะ เอามองมอง
เฮ้ยก็ก็เป็นมิตรไอสัตว์มึงดูด่ากู
มองตามันดิ
อ่ะ
มองตามันดิ
เฮ้ย มันเมินกูอะมันเมินกูเออโอเค
เดี๋ยวรอให้มันมองก่อน
ไฟเปล่าไฟเปล่า
เอออย่างนั้นแหละ อย่างนั้นแหละเอ้ย ไม่มองเอา
ไอ้ดูไม่มองกู
โอ้ยดูแมนตกอย่างโหดอ่ะ โอ้โหแมง จุกเว้ยตกใจหมดมาแล้วไม้
ไอ้น้าแมวหายไหนวะ
อยู่นี่อยู่บ้านอยู่ที่บ้าน
ไหน โอ้ตอดนี่ว่าอยู่ที่บ้านโอ้มาเจอกูนี่ดาบไม้มหัศจรรย์ <laughs> โดดทำหอกอะไรอ้าวเหี้ยหายเลยพอกูมามึงหาย ไอ้ยาขี้กากโอ้โห ออกแล้วไอ้จะสู้ฮีโร่บายได้ นั่นไงอยู่นั่นมึงมึงชมต้นไม้มึงชมต้นไม้เหรอชมต้นไม้ชมต้นไม้กูบวก อ้าวเหี้ยหายแล้ว ดีมันก็ได้ได้ซื้อเลือดอ่า โอ้โหใครอยู่บนต้นไม้เว้ยมึง มึงเหนือเหรอมึงคิดว่ามึงเหนือสกายบ็อกอ่ะมึงคิดว่ามึงเหนือเหรอฮะ
<laughs>
หรือเปล่าหรือเปล่ามึงคิดว่ามึงเหนือสกายบ็อกอ่ะฮะฮะมึงจัดนั่นนะอย่าให้กูมีธนูนะกูหาธนูก่อน
ดูอยู่กู
อ้าวเฮียมันลงมาแล้วอ่าตายห่าเย้ชนะ บอกแล้วโด
เออ คำราม
Enderman กากสลัด กากไม่พอของไม่ drop ด้วยเฮีย ได้แต่เวล เวลแม่งทำซากอ้อยอะไรไม่ได้ตอนเนี้ย
เหรอ
โอ้ ทำอะไรได้มึงตอนนี้ฮะ ฮะ ถามเถอะ
เพิ่มความสามารถ
แหละ เนี่ย
อีกตีนี่
อ๋อ ฮะฮะจริงเหรอ
<laughs> ตี
เอ๊ะ
โอ้ยกวนมาทาเขาเลย
โอ้โหโหโห แอะแอะแอะ
มาลาดน้ำเร็วไอเด็กน้อย
แอะ กูเล่นน้ำแป๊บ
แฟบอีกแล้ว โอ้เด็กนะเด็ก
แป๊บ
ชอบแฟบ เด็กไม่ดีเด็กไม่ดี เด็กไม่ดีเด็กไม่ดี
เฮ้ยนี่ไงนี่สไลด์แบบน้ำสไลเดอร์แบบไปเองอ่ะโอ้โห อย่างเมฟเลย
เด็กไม่ดีเด็กไม่ดีชอบแฟบ
ถ่ายไปกี่นาทีแล้วเอ่ย
ไม่รู้ถ่ายเรื่อยๆเรื่อยเปื่อย
เฮ้ยน้ำแข็งว่ะ เออลืมไปว่าน้ำมันแข็งได้
<laughs>
อ้าว อ้าวไม่แตกอ่ะอ๋อแตกแล้ว
เอาท็อตมาเอาท็อตเอาท็อตมาปักรอบๆเลยไป
ไปเอามาดิกูไม่มี
นั่น เอาไม้มาเผาดิ ไม้เผากับไม้
ไม้อยู่ไหนอ่ะกูไม่มีกูไม่มีไม้ออกไงอ่ะมาจะไฟ
ไฟ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะทำถ่านก่อนอ่ะมีถ่านอยู่อันนึงพอดีจัดแม่ง ตอนนี้ทรัพยากรไม้เราเยอะมากมันน่าจะต้นไม้เยอะกว่านี้นะกูว่าก็มันน้อยไปนะแค่สี่ต้นหมาปลาไหลเนี่ย นะ
ไม่รู้
ว่ากันไหม นี่กูสปีดไล่ลาวต้นไม้แล้วนะฮะฮะไอ้ไม้สปีดไล่ลาวรอบต้นไม้โอ้โห มึงดูสองต้นนี้ จะก็ตึกอยู่ตรงกลาง เนี่ย นี่คือบ้านกูอย่ายุ่ง ต้นไม้คือบ้านกู
ก็เรื่อง ก็มึงชื่อไม้นี่
อ่าขุดแม่ง
เอาท็อตมาแล้ว
เดี๋ยวก่อนสิมึงเนาะ ใจร้อนเด็กสมัยนี้
ไอ้ยแก่แล้วเหรอลุงไม้ลุงไม้ลุงไม้ครับเอาท็อตมาเร็วครับ
เอ้ามีทอดจิตแล้วเนี่ยว่ะกูไม่เห็น
เออลุงไม้ไม่รู้เรื่องเลยลุงไม้ ลุงไม้
งอไปปักเองไปสัตว์ปักเองอ๋อโยนแบบ
ลุงไม้เฮดเจ
อ่า มาเก็บมาเก็บดิเดี๋ยวแม่งก็ของหายโอ้
ลุงไม้ลุงไม้เฮดเจลุงไม้
มา มึงเอาไปปักเองเลย ไป
ลุงไม้เฮดเจ
อ่าอ่าอ่า ก็โยนให้ทีละอันเลย
ไปไหน สิบหกอัน แหละไม่พอเอาไปเอาไปเผาไป
เออ เออเดี๋ยวเผาอยู่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวว่าเด็กสมัยนี้
โอ้ลุงไม้
เอ๊ะ
ลุงไม้ครับเร็วๆหน่อยครับลุงไม้
เอาไม้แป๊บ
เย่ได้น้ำทะเลแล้ว เออลุงไม้ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้บานแจ
มึงอย่าเพิ่งจบไอ้สัสให้กู
้
ไอ้นี้ก่อน อ่าได้มาสามสองอันเยี่ยมเลยล่ะอ่ะครึ่งแพ็คเลยนะมึง
แฟบ ฮะ
อ่ะ โอเค แค่นี้เราก็สามารถจบคลิปได้เลยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนให้กูตกปลาก่อนแล้วค่อยจบคลิปเดี๋ยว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 
อะไรนะ
ให้กูตกปลาก่อน
<laughs> มันต้องมีฉาก
ขอได้สักตัวก่อนเฮ้ยฉันนั่งตกปลาริมตลิ่ง
เดี๋ยวดิ กดปักทอดอ้าวไม่พอ ทอดน้อยไป
อ้าว เดี๋ยวกูไปคราฟเพิ่มให้
เร็วๆล่ะลุงไม้เร็วๆบอกให้เร็วไง
เฮ้ยเด็กสมัยนี้แม่งใจร้อนจริงวะ
โอ้ลุงไม้อ่ะ
เอามามาเอา อ่ะกูโยนเนี่ยแล้วเอาไป มาให้ไวเลยเดี๋ยวแม่งหายอีกเออ
ลุงไม้เฮดเจลุงไม้ทำไมหัดจืนจังอ่า
ก็ลงมันหื่นจัดเลย
<laughs> อ่ะลุงไม้ตกปลาเร็วลุงไม้ตกปลา
โอ้โหไม่ทำที่ตกปลากูดีๆเลย
เออ ตุ้มฉันนั่งตกปลาอยู่
ตกปลาอยู่ริมตา
อยู่ริมตาลิ่ง
แปลกใจฉันจริงปลาไม่กินเหยื่อเลยวะเหี้ย ปลาครับมึงมึงน้ำมันตื้นไปเหรอครับกูถามเหอะ ฮะน้ำมันตื้นไปเหรอ เสร็จน้ำตื้นไปวะ ไปไปทำใหม่เดี๋ยวไหนกูใช้กำลัง นะกูดูกูควง อ้าว
โอเคขอจบแล้วครับ